ดูดิ ข้างนี้ซีดแล้วดิเนี่ย ซีดยัง <laughs> เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะอะซีดยัง ไม่เท่าไหร่ไม่เหมือนข้างนู้นข้างนู้นมันไม่เป็นเชื้อราพี่ ข้างนี้ไม่เป็นเชื้อราไม่เท่าไหร่ แต่ที่มันซีดอะเพราะว่า อะไรรู้ไหมมันลงไปกับไอ้เนี่ยหนังด้วย ที่พี่ปวดหนังแล้วเนี่ย เนี่ยเหลือหนังอยู่ข้างในเนี่ย ดูดิหนังเป็นก้อนเลย เนี่ยที่ปวดเอาเล็บออกแล้วยังปวดเห็นไหม พอไปเขี่ยแล้วอ่ะ พี่ซีดเลยอ่ะ คือเอาเล็บออกแล้วอ่ะยังมีความซีดอยู่อ่ะพอดูหนังดิ แม่เจ้า นิดนึงนะพี่นะ ขบหนังข้างนี้ขบหนัง ดูดิ <laughs> เนี่ยถ้าปล่อยไปอีกหน่อยอ่ะหนังมันกิน เล็บลงไปมันก็จะเป็นเชื้อราแบบข้างนั้นนะพี่ โอ้ย ดูมันเขียวอยู่ข้างใน โอ้ยแม่เจ้า มันเขียวอยู่ข้างในอ่ะ นิดนึงนะพี่นะ ตรงนี้ปวดไหมพี่จู ตรงนี้ปวดไหม
อืม
แป๊วยันโคนเลยเหรอ
อืม
แม่เจ้า ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเอาให้หมดค่ะ นิดนึงพี่
อ้อ
ต้องเอาให้หมด ไม่งั้นพี่ก็ นิดนึงค่ะ
โอ้ย
นิดนึง นี่แหละตรงที่ปวดเนี่ย ต้องเอาให้หมด ไม่งั้นพี่ก็ไม่หายปวด นิดนึงพี่นิดนึง โอเค
โอ้ย
โล่งเลย
ลุ้นลุ้นตาม
โล่งเลยโอเคแล้วพี่ ไม่งั้นพี่ก็ไม่หายปวดเพราะว่า โบเลยโล่งแล้วใช่ไหม ไม่งั้นมันจะไม่หายปวดนะถ้าไม่เอาออกอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อรานิดนึงพี่ เนี่ยข้างนี้ก็เริ่มเนี่ยที่เป็นเช่นเนี้ยเพราะว่าถ้าเอาไว้อีกหน่อยอ่ะรองเท้าอ่ะ มันบีบมันทำให้แบบเป็นเชื้อราใช
ไปตลอดอะเนาะมันไม่ได้
่ มันบางคนอ่ะแพ้เหงื่อตัวเองด้วยใส่รองเท้าแล้วแบบไอ้เนี่ย โล่งเลย พอตัดเล็บออกแล้วต้องถ้ามันไม่เป็นหนังแข็งแบบข้างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ข้างนั้นมันเป็นหนังแข็งแต่ข้างนี้แค่เขี่ยหนังออกมันก็โล่งแล้ว แต่ก็ต้องเขี่ยหนังออกให้หมดไม่งั้นก็ไม่โล่ง โอเคแล้วเนาะเบาแล้วเนาะ โล่งโอเคจ้า